ได้เลือกเข้ามานะครับท่านได้ขานชื่อผม ในสภาให้ผมเป็นนายกก็เท่ากับว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนให้ฉันทานุมัติ ให้ผมมาเป็นนายกรัฐมนตรี ในเมื่อพ่อแม่พี่น้อง มีความ ทุกข์ยาก นะครับไม่ว่าท่าน จะเลือกใครเป็นสสก็ตามนายกรัฐมนตรี รัฐบาล มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลคลายทุกข์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนโดยทันทีครับนะครับ เอาสสอยุธยา ท่านศักดาวิเชียรศิลป์ นะครับมทสี่ นะครับท่านศศิธรกิติธรกุลนะครับ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับท่านภราดรปริศนานันทกุลนะครับ ต่อไปสสเต้นะครับพี่น้องรู้จักกันแล้วสสพิมพ์พิมพิดา อยุธยาเหมือนกันเขตอะไรไม่รู้เพราะไม่ใช่เขตนี้ก็แล้วกันนะครับสสหนุ่มประดิษฐ์สังกจายนะครับ แล้วก็สสนพชีวานันท์นะครับ พี่ ของผมนะครับท่านสมธงพันเจริญวรกุล และก็ยังมีผู้ใหญ่ท่าน